สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ คุณ KruPla นะคะ กลับมาพบกับห้องเรียนออนไลน์นะคะ วิชาวิทยาการคำนวณค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ จะมาในหัวข้อการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนของน้องๆชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ ในหัวข้อของวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการแสดงลำดับขั้นตอนนั่นเองนะคะ ซึ่งในกิจกรรมในนี้นะคะ ก็ ตอนท้ายนะคะจะมีภารกิจนะคะ มีใบงานให้เด็กๆได้ทำนะคะ ถ้าใครที่สนใจนะคะที่อยากได้ใบงานนะคะ ก็ให้ inbox นะคะมาสอบถามได้เลยนะคะ ก็จะขึ้น คิว อาร์ Code ให้ โอเคนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกิจกรรมในวันนี้กันนะคะ ก่อนทำกิจกรรมนะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆนะคะ ลองตอบคำถามให้คุณครูหน่อยว่า หลังจากตื่นนอนนะคะ เด็กๆทำกิจกรรมอะไรกันไปบ้างนะคะ เอ๊ะ หลังตื่นนอนในวันในเมื่อวานหรือในวันนี้ก็ได้นะคะ เด็กๆลอง คิดทบทวนดูนะคะว่า เอ๊ะ ฉันตื่นนอนมาแล้ว สิ่งแรกที่ฉันทำคือทำอะไร และในหนึ่งวันเราทำอะไรไปบ้าง นะคะ โอเคนะคะ อ่ะ ถ้าเด็กๆลองคิดและลองทบทวนดูแล้วนะคะ ว่าในหนึ่งวันนะคะ เราทำกิจกรรมอะไรไปบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาสู่ขั้นตอนต่อมากันเลยนะคะ ก็คือ ในภาพนี้นะคะ คุณครูจะมีรูปภาพให้เด็กๆทั้งหมดสี่รูปภาพนะคะ แต่ละรูปภาพนะคะ มีหมายเลขกำกับอยู่นะคะ ตามที่คุณครูขึ้นสไลด์ให้เด็กๆแบบนี้เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวคุณครูอนุญาต ขอขยายให้เด็กๆดูนิดนึง โอเคค่ะ ก็คือในสไลด์นี้นะคะ จะมีหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง หมายเลขสาม แล้วก็หมายเลขสี่นะคะ กำกับอยู่ คุณครูอยากให้เด็กๆนะคะ ช่วยคุณครูเรียงลำดับว่าเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นก่อนกัน อ่า อยู่สี่รูปภาพนี้ มีรูปภาพไหนที่เด็กดูไม่ออกไหมคะ ภาพนี้นะคะ ก็จะเป็นการเรียงลำดับเหตุการณ์นะคะ การปลูกดอกไม้นั่นเองนะคะ เป็นวิธีการปลูกลงในกระถางนะคะ เด็กๆ ทีนี้เด็กๆดูนะคะ ว่าขั้นตอนอะไรที่จะต้องเกิดขึ้นก่อน อ่า คุณครูให้เวลา หนึ่ง อ่า สามวินาที โอเคค่ะ คุณครูคิดว่าเด็กๆน่าจะตอบได้นะคะ เรียงลำดับได้ ภาพที่หนึ่งก็คือภาพอะไรคะ อ่า อันนี้ก็คือถ้าเรียงให้ถูกต้องนะคะ ก็จะเป็นเลขสามใช่ไหมคะ สามแล้วอะไรคะเด็กๆ สามก็คือภาพของการเตรียมดินในกระถาง และต่อมาก็คือหมายเลขสี่ อ่า หมายเลขสี่แล้วต่อมาก็จะต้องเป็นหมายเลขสี่ก็คือการเตรียมเมล็ดนะคะ ต่อมาหมายเลขต่อมาก็จะต้องเป็นหมายเลขหนึ่งนะคะ ก็คือขั้นตอนที่ต้นไม้ต้นดอกไม้ของเราเติบโตแล้ว แล้วเราก็ดูแลรดน้ำนะคะ และภาพสุดท้ายแน่นอนก็จะต้องเป็นภาพหมายเลขสองนั่นเองนะคะ โอ้เด็กๆต้องทำได้แน่ๆเลย คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนต้องทำได้นะคะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ อ่าต่อมานะ โอเคค่ะ ภาพต่อมานะคะ อีกหนึ่งภาพนะคะ มีหมายเลขกำกับอยู่เช่นเดียวกันค่ะ อันนี้เป็นขั้นตอนในการกระโดดน้ำ เด็กๆคนไหนเคยเล่น เคยกระโดดน้ำบ้าง <laughs> โอเค คุณครูก็ยังไม่เคยนะคะ เพราะว่าคุณครูกลัวความสูงนะคะ อ่ะ โอเคค่ะ ในภาพนี้นะคะ อะไรที่เกิดขึ้นก่อนคะ เหตุการณ์ไหนเอ่ยที่เกิดขึ้นก่อน หนึ่ง สอง สาม หรือสี่คะ อ่า ถูกต้องค่ะ คือหมายเลขสี่นะคะ ถ้าเราจะเรียงลำดับให้ถูกต้องก็คือหมายเลขสี่ อ่า ตามมาด้วยหมายเลข หมายเลขอะไรคะ หมายเลขสอง ตามมาด้วยหมายเลขหนึ่ง และสุดท้ายคือหมายเลขสามนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นการลำดับเหตุการณ์หรือเรื่องราวต่างๆนะคะ ตามลำดับขั้นตอนนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ กิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะคะ เด็กๆก็เด็กๆลองไปฝึกเรียงลำดับเหตุการณ์ในชีวิตของเด็กดูนะคะ อาจจะทำเป็นสตอรี่ อาจจะทำเป็นนิทานก็ได้นะคะ ทำเป็นนิทานแผ่นพับสักหกหน้าว่าเอ้าวันนี้เช้ามาฉันทำอะไรนะคะ ช่วงสิบโมงช่วงเที่ยงช่วงบ่ายช่วงเย็นเราทำอะไรนะคะ อาจจะได้นิทานหรือสตอรี่สักหนึ่งเรื่องก็ได้นะคะ เด็กๆโอเคค่ะ มาเข้าสู่เนื้อหาของเราในวันนี้นะคะ ก็คือเอ่อการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนนะคะ ซึ่งในการแก้ปัญหาต่างๆนะคะ เพื่อให้สำเร็จหรือมีประสิทธิภาพอย่างรวดเร็วนะคะ เด็กๆก็จะมีขั้นตอนการแก้ปัญหาอยู่สี่ขั้นตอนนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างนะคะ สถานการณ์นะคะ อีกหนึ่งสไลด์ให้ดูเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะย้อนกลับมาดูสไลด์นี้อีกทีหนึ่งด้วยนะคะ ว่าแต่ละขั้นตอนที่เราพูดถึงอ่ะ ทำไมถึงจะต้องย้อนมาที่หลักขั้นตอนการแก้ปัญหานะคะ ขั้นตอนของการแก้ปัญหาจะมีอยู่สี่ขั้นตอนนะคะ ในตอนเอ่อมีของคลิปป หนึ่งนะคะ ที่คุณครูเคยอธิบายไปแล้วเนาะ แต่บางคนอาจจะไม่ได้ดูคลิปนั้นนะคะ คุณครูก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมให้ในคลิปนี้ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราต้องทำพิจารณาแล้วก็ทำความเข้าใจกับปัญหาก่อนว่าปัญหาที่เราเจอในสถานการณ์นั้นๆปัญหาคืออะไรนะคะ แล้วข้อมูลอะไรบ้างที่เราได้จากการแก้ที่เราได้จากสถานการณ์นั้นนะคะ ต่อมาเราก็ต้องมารู้จักว่าเราจะวางแผนมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรถึงจะได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการนะคะ และลงมือปฏิบัติตามแนวทางนะคะ ที่เราวางแผนไว้ สุดท้ายนะคะ เราก็จะตรวจสอบผลการแก้ปัญหานะคะ ว่าปัญหาถ้าเราแก้ปัญหาตามแนวทางที่เรากำหนดไว้แล้ว ผลลัพธ์เป็นไปตามที่เราต้องการหรือเปล่านะคะ คุณครูจะขอยกตัวอย่าง นะคะ สถานการณ์นี้นะคะ ก็คือน้องลิปดาเนี่ย ทำรองเท้าของลิปดาหายนะคะ คือไปวางไว้ แล้วแล้วเอ่อหารองเท้าของตัวเองไม่เจอนะคะ ในสถานการณ์นี้ปัญหาของลิปดาคืออะไรคะเด็กๆอ่ะปัญหาของลิปดาก็คือรองเท้าของลิปดาหายถูกไหมคะ ลิปดาไม่รู้ว่ารองเท้าของลิปดาเนี่ยคือคู่ไหนถูกต้องไหมคะ อ่ะทีนี้ ข้อมูลที่ลิปดาเขาให้ไว้นะคะ เห็นไหมคะ ตัวหนังสือสีเขียวด้านล่างนี้จะมีข้อมูลนะคะ ที่ลิปดาให้ไว้ก็คือรองเท้าของลิปดานะคะ มีขนาด สามสิบสี่ มีสติกเกอร์รูปแว่นตาติดอยู่ และมีหูจับที่เป็นสีแดงนะคะ เห็นไหมคะ อ่า ลิปดาให้ข้อมูลของเราไว้แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้าใจและวิเคราะห์กับปัญหาแล้วตามขั้นตอนที่หนึ่ง เห็นไหมคะเด็กๆ เราได้ขั้นตอนที่หนึ่งแล้วนะต่อมานะคะ ในขั้นตอนที่สอง คือการวางแผนเด็กๆก็ต้องไปสังเกตนะคะว่าเราจะต้องวางแผนว่าสังเกตรองเท้าที่มีไซส์ สามสิบสี่ นะคะ มีสติกเกอร์รูปแว่นตาติดอยู่ และมีหูจับที่เป็นสีแดง เอารองเท้าที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปนะคะ เพื่อให้เหลือตัวเลือกให้น้อยที่สุดนะคะ เพื่อตามหารองเท้าของลิปดานั่นเองนะคะ ต่อมาในขั้นตอนที่สาม คือการลงมือปฏิบัตินะคะ เราก็ต้องไปทำไมคะ ไปเลือกรองเท้าที่มีขนาด สามสิบสี่ อ่ะ อะไรบ้างล่ะที่มีขนาด สามสิบสี่ คู่ไหนบ้างนะคะ อ่ะ คุณครูขออนุญาตวงกลมนะคะ คู่ที่มี สามสิบสี่ อ่ะ คือคู่หมายเลข หนึ่ง หมายเลขอะไรอีกคะที่มีไซส์ สามสิบสี่ อ่ะ หมายเลข สี่ หมายเลขอะไรอีกคะ หมายเลข เจ็ด ถูกต้องค่ะ หมายเลข เจ็ด นะคะ ที่มีขนาด สามสิบสี่ โอเคค่ะ เราได้ตัวเลือกที่น้อยลงมาแล้ว คือมีอยู่ สาม คู่ตอนนี้ที่เข้าข่ายว่าจะเป็นรองเท้าของลิปดา แต่เรายังหาไม่เจอใช่ไหมคะ แต่ลิปดาให้ข้อมูลไว้อีกว่ามีรูปแว่นตาติดอยู่ อ่ะ คู่ไหนคะที่มีรูปแว่นตาติดอยู่ อ๋อ นี่ไง ใช่ไหมคะ คู่ที่มีรูปแว่นตาติดอยู่ อันนี้เป็นรูปอะไรคะ น่าจะเป็นผีเสื้อหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็มีรูปแตงโม ถูกไหมคะ อ่ะ ทีนี้มาถึงอีกหนึ่งข้อมูลคือมีหูจับที่เป็นสีแดง ว้าว แน่นอนค่ะว่ารองเท้าของลิปดาคือคู่นี้แน่นอนนะคะ เราก็จะมาสู่ขั้นตอนที่สี่ที่เป็นขั้นตอนของการตรวจสอบ ก็มารีเช็คอีกรอบนึงว่ามีรองเท้าที่มีขนาด สามสิบสี่ ใช่ไหม มีสติกเกอร์รูปแว่นตาติดอยู่ และมีหูจับที่เป็นสีแดง เห็นไหมคะ เท่านี้เราก็จะสามารถแก้ปัญหาที่ลิปดาเจอได้ก็คือรองเท้าของลิปดาเนี่ยเป็นคู่ไหนนะคะ เห็นไหม แค่นี้เราก็จะสามารถแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วแล้วนะคะ ถ้าเรามีหลักการมีขั้นตอนนะคะ โอเคค่ะเด็กๆ เด็กๆทุกคนน่าจะพอเข้าใจนะคะ ในเนื้อหาที่คุณครูอธิบายเพิ่มเติมเนาะ ถ้าเด็กๆคนไหนนะคะที่ ยังไม่เข้าใจหรือมีข้อสงสัยนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปเนาะ เด็กๆสามารถเอามือถือหรือ iPad นะคะ สแกน คิว อาร์ Code ที่คุณครูจะขึ้นให้ และเข้าไปศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติมอีกหนึ่งรอบได้เลยนะคะ โอเคค่ะ นะคะ ในภารกิจของเราในวันนี้นะคะ เนี่ยภารกิจของเราในวันนี้นะคะ ก็คือคุณครูนะคะ อยากให้เด็กๆระบายสีนะคะ ลูกเป็ดนะคะ ที่เป็นสาเหตุของปัญหาที่มีโอกาสสอบตกนะคะ แต่ในคลิปนี้เนาะ เดี๋ยวคุณครูเป็นคนวงกลมให้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะวงกลมพร้อมกับอธิบายไปให้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากได้ใบงานนี้สามารถติดต่อได้ที่คุณครูนะคะ โอเคค่ะ อะไรบ้างที่เป็นสาเหตุที่จะทำให้สอบตกนะคะ ลูกเป็ดตัวที่หนึ่งทบทวนบทเรียนใช่ไหมคะ อ่ะไม่ใช่นะคะ ลูกเป็ดตัวที่สองไม่อ่านหนังสือใช่ไหมคะอ่าไม่อ่านหนังสือก็มีโอกาสทำให้เราสอบตกได้ใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อมาเล่นเกมดึกอ่ะแน่นอนค่ะ พักผ่อนไม่เพียงพอไปในห้องเรียนอาจจะง่วงแล้วก็หลับในห้องเรียนก็ได้ แล้วก็ไม่ได้ฟังว่าคุณครูอธิบายอะไรใช่ไหมคะ ต่อมาไม่ตั้งใจเรียน ลูกเป็ดที่ไม่ตั้งใจเรียนจะทำให้ทำไมคะ อาจจะสอบตกได้นะคะอ่าต่อมานะคะมีอะไรอีก ยกมือถามครูใช่ไหมคะ ไม่ใช่ และคุยในห้องใช่ไหมคะ แน่นอนค่ะมัวแต่คุยกับเพื่อนนะคะ เด็กๆอาจจะฟังไม่ทันที่คุณครูอธิบายนะ ไม่คุยในห้องนะคะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ และสุดท้ายอ่านหนังสือ ถ้าเราอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนอยู่บ่อยๆ จะทำให้เราสอบตกไหมเด็กๆ เก่งมากค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างง่ายๆนะคะ ในการ เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนนะคะ โอเคค่ะ เด็กๆเข้ามาสู่ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ มาสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ใน สไลด์ที่คุณครูขึ้นให้อยู่นะคะ จะมี คิว อาร์ Code นะคะสำหรับเข้าห้องเรียนนะคะ ในเว็บไซต์ Code Kid ของชั้นป สอง นะคะ เด็กๆสามารถนะคะให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วยสแกน คิว อาร์ Code นี้เพื่อเข้าไปทบทวนบทเรียนก็ได้นะคะ และสามารถติดต่อนะคะ สอบถามมีข้อสงสัยอะไรนะคะ สามารถสอบถามได้ที่ Open Chat นี้เลยนะคะ เด็กๆสามารถสแกน คิว อาร์ Code มีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับวิชา coding นะคะ ในหัวข้ออะไรก็ตามนะคะ ปรึกษาคุณครูได้เลย อันไหนที่คุณครูสามารถให้ข้อมูลหรือตอบเด็กๆได้นะคะ คุณครูยินดีมากๆเนาะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ในคลิปนี้หมดเวลาของคุณครูแล้วนะคะ คุณ KruPla นะคะ จะต้องลาเด็กๆไปแล้วนะคะ เด็กๆกลับมาพบกันใหม่นะคะ ในโอกาสหน้าเนาะ ในคลิปหน้านะคะ จะเป็นเรื่องอะไรฝากเด็กๆติดตามนะคะ กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้คุณครูเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ กับห้องเรียนวิทยาการคำนวณออนไลน์ โดยคุณ KruPla จิรถาค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ